ไปดูหน่อยเขาไปเสียชีวิตตรงนี้หน่อยลุง นี่เขาไปเสียชีวิตตรงนี้ลุงไปดูหน่อยเร็ว
ห้าหลังครับตัวนี้2 3 4 5
ห้าหลังใช่ไหมพี่ภูมิธรณีโดนไปกี่หลังครับที่ไฟไหม้แบบนี้ครับ
ห้าหลังครับทั้งหมด
ทั้งหมดห้าหลังพังเสียหายไหม้หมดเลยใช่ป่ะพี่
ไม่หมดครับ
มันเป็นยังไงบ้างพี่
มันก็ปืนใหญ่ลูกกระสุนปืนใหญ่มาจากนู่นแหละครับ มาจากฝั่งเขาฝั่ง
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ยิงมาเป็นชุดเป็นชุดเลย แถวลง
ยิงมาเป็นชุดเลยใช่ไหมครับ
ครับโรงเรียนมัธยมอีก โรงเรียนมัธยมอีกมาเป็นชุดชุดละ10 ลูก
ชุดละ10 ลูกกี่ชุดทั้งหมดพี่
ครับผม 2 ชุดครับ
2 ชุดทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับแล้วมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเท่าไหร่เบื้องต้นพี่ ที่เบื้องต้นทราบมาพี่
เสียชีวิตนี่แหละครับกำลังจะไปดูศพอยู่
เท่าที่ทราบตอนนี้กี่รายพี่
ครับมียังมีรายเดียวอยู่ครับ
ยังมีรายเดียวอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผม
พอทราบชื่อไหมชื่ออะไร
ชื่อฉลองผาหอมครับ
ฉลองผาหอม
ครับผม
อายุเท่าไหร่พี่ประมาณ
อายุประมาณ50 กว่าปีครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่พอทราบไหม
ไม่ ห้าหลังครับตัวนี้2 3 4 5
ห้าหลังใช่ไหมพี่ภูมิธรณีโดนไปกี่หลังครับที่ไฟไหม้แบบนี้ครับ
ห้าหลังครับทั้งหมด
ทั้งหมดห้าหลังพังเสียหายไหม้หมดเลยใช่ป่ะพี่
ไม่หมดครับ
มันเป็นยังไงบ้างพี่
มันก็ปืนใหญ่ลูกกระสุนปืนใหญ่มาจากนู่นแหละครับ มาจากฝั่งเขาฝั่ง
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ยิงมาเป็นชุดเป็นชุดเลย แถวลง
ยิงมาเป็นชุดเลยใช่ไหมครับ
ครับโรงเรียนมัธยมอีก โรงเรียนมัธยมอีกมาเป็นชุดชุดละ10 ลูก
ชุดละ10 ลูกกี่ชุดทั้งหมดพี่
ครับผม 2 ชุดครับ
2 ชุดทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับแล้วมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเท่าไหร่เบื้องต้นพี่ ที่เบื้องต้นทราบมาพี่
เสียชีวิตนี่แหละครับกำลังจะไปดูศพอยู่
เท่าที่ทราบตอนนี้กี่รายพี่
ครับมียังมีรายเดียวอยู่ครับ
ยังมีรายเดียวอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผม
พอทราบชื่อไหมชื่ออะไร
ชื่อฉลองผาหอมครับ
ฉลองผาหอม
ครับผม
อายุเท่าไหร่พี่ประมาณ
อายุประมาณ50 กว่าปีครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่พอทราบไหม
ไม่ทราบบ้านเลขที่ครับ
ยังไม่ทราบบ้านเลขที่ใช่ไหมพี่
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับเอานายกอบตเสาธงชัยใช่ไหมพี่
ครับผม
รองนายกกับท่านโชคชัยเนาะ
ครับผม
ครับครับโอเค